วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆก็ไม่ได้เจอกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนตรงกลาง อธิษฐานแต่รักกันคำเดียว ที่เมียบางคนให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าตะโบ พี่ก็ไปน้อง ตามองว่าสวยงามชอง น้องอายหน้าแดงนั่งกอง และสายตากลองก็พี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ก่อนมาสิตาไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา คนตามมาเรียกดอกก็ทอง ทางงานมาเหลือเกี่ยวข้อง ลมหัวใจน้องเป็นโบราสีดำโย นึกฟังมาละสัญญาว่ามานึกฟังมาละสัญญาว่ามาเอาภาษากันละสุดาเราแต่กันนึกสมาละตอนแต่กันละมาสนาสันมาละหมอมาแม่เสียหัวสมาเตียงเอายอเสียหัวละสันมายอขาจะบอกตลาดน้ำยาใส่หนูได้ไปโบราสีดำเลยประจบจะหอจะจับพายเสียงตาใจเตนาก็ไม่เห็นหน้าได้มาประมาณ จะมองตรงไหน น้องมาวันน้องพอนานแค่นำเข้ามาเพียงฟังใจปากกาไม่ต้องสายตา ว่าน้องอ่ะจริงๆไม่ใช่รักนะ ด้วยใจฉัน นั้นก็ไม่สนใจมาอย่าเจอก็มาสัญญาว่าไม่ว่าให้เราตัวเดียวก็เราบอกพออ่ะเป็นหงบ่สีชมพูแต่บ่เข้าใจน้องทำไมเป็นบ่สีดำคงไม่มีทางแน่แท้บางในใจฟังเพียงแค่ข้าที่ทำสอชนะยังหาไม่เจอ ทั้งใครกับว่าของหามาเวทั้งใครกับว่าหามาแม่ผมก็ยังไม่ยังไม่ขาดจะไปหาจะไปทั้งมาได้ไปรักเมื่อคืนน้ำตะเล่นตามเราบอกน้องคำเดียวแต่แม่ก็ยังมีเกิดปีก็มีคำว่า อาสอนรักก็พาฉันน่ะไปแล้ว ลูกหัวใจปัดตาหัวใจโตรู้ชักจนกันเยี่ยมออกไปจากเขาให้เรารักคนสวยแต่ทำไม จะหาไม่รักคนอื่นเบอร์ผู้คงมาชนะเราขอส่งเงินผ่านไปให้เห็นคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน แล้วก็เราก็เจ็บจำแล้วก็เราก็เจ็บจำโบราณที่ทำทำน้องบอกว่าสมองเราก็กันเองเสียงบอกว่าจะต้องน้องมัน ได้กันอีหลีนะแม่ มีสองรูละ รูดากกับรูปาก วันนี้เราไม่มาคนเดียวนะ มากับลูกสาวค่ะ คุณแล้วคนมาลูกสาวเนี่ยเป็นสาวเราไปเบิ้งเอานะ วันนี้โตเป็นสาวค่ะ น้องอุไรวันทังโสค่ะ หาเครื่องมามีแม่ก็ลูกลุยกันต่อ เฮียเฮีย เฮีย อุไรวันทังโสค่ะ งามกว่าแม่บ่พี่น้องงามกว่าแม่บ่ งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกัน มาสัมผัสรักแท้ ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้องการจะมองตากัน นางก็มองตาม ดาวดาวพอสนาฬิกา คิดถึงพี่จึงไหว หมดเลย พี่เลยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มา กลางพันนาลุง น้องได้แต่ยืนคิดมองหน้าตา เป็นเหมือนแฟนเก่า หากพี่จะทำที่รักมาตรวจให้น้องไม่จางไป พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายก็ลิงน้องร้ายก็ลิงน้อง เสียงอานักแต่น้ำตกแต่อานักแต่น้ำพอรับมามาหอยเปียเสียสปีจะไม่มาต่อไหลเห็นเตาเห็นเตาแต่ก็มองจนเมียเห็นบางเหนือรักให้มาสู่มันปะเด้อหัวใจหักปังมันแค่มันแต่ละบาง งานดับไปเมืองเลยแต่งานก็จับแขนเนื้อกับไปหลายคน เขาก็จะเมียก็เดินรถใต้ทางน้ำตาพังไหล ลง งานดับไฟปีนี้ งามมากนะแม่มา เขาไม่รักไม่โห ไม่จริงแล้วเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเธอมี เมีย พี่กายไอ้แค่สื่อเสือพี่กายไอ้แค่สื่อเสือกับบอกจะน้ำฟ้าคำสาวเก่าแต่ก็มาสู้เสือดอกปีหน้าน่าจะน้องเสือแต่ให้น้องกินเลยฟ้าเสือเอามาให้น้องกินเลยน้อยเสือแต่วันไหนไม่ตั้งกันแล้วแล้วส่งตั้งแต่ต้องแขนนอก กอดแขน มันคือเดาแม่นค่ะ ทำใจเด้อลูกเด้อ หน้าเวทีบ่มีผู้ชายเลยก็ทำใจเด้อลูกนะ เป็นหยังแม่คือบ่ได้ผัวจะเจือหน้าเวทีก็ย้อนหน้านี่ล่ะลูก มันบ่มีผู้ชายเลยมันมีแต่เก๋แต่ปัดเต้ยมีแต่ นี่ละ เย้ บอกกันในที่ล่ะเมื่อกองอยู่เราสู้ให้ เย้เย้ เยี่ยมไปเยี่ยมไป ตอนนั้นเราเขามาตอนลองน้ำมากันละข้ามาสุกลัวเสียทอง อายเคยให้สัญญา จนแล้วเขาก็บอกที่รักสุดสองลำลำเคยจ้องมองหา การกับประกาศให้แฟนสุดสอง กาดเสียน้องมีคู่แก่อายแต่น้องไปเดินเลี้ยวได้ อาการมีแค่เปล่าๆอย่ารู้ใจคนเสียใจเป็นอย่างบอกกันสัญญา ขอบคุณค่ะ สัญญาที่รักพี่นั้นสัญญาที่รักพี่นั้นน้องเป็นอย่างไรจะน้องพอคอยไอ้สมานก็ว่าแต่จอยมันคอยคือกันก็จะเดี๋ยวแค่แรงว่าจะตอบไอ้ไปหาบอกว่าไปหากันประจางเสียแรงเสียเพื่อนน้องไม่คืนสาวสาวเกียร์ตาดาน้องไม่กันยงงานมาของไอ้มันยงว่าโตไม่จุยมันอยู่ใส คนเที่ยวมาเพื่อเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายในเมื่อเรื่องรักลอยหน้าลอยตาภาษาเจ้าว่า อายคนเดิมสิง สัญญากับเรา แค่เราอายก็อยากกอด ก็อยากกอดแต่เราอายก็อยากกอด ฉันมีแต่ได้ส่งข่าวมา ให้รู้ เยอะ อย่าตัวน้องไอ้ข้าทองอย่าตัวน้องไอ้ปะจออย่าตัวเดินน้องไอ้เพียงแม่อันมาขลาเชื่อมาได้ดีอย่าเดี๋ยวหอตัวก็ไล่อากาศก็ไปยามไหนเขาจะบ่อยบ่หาก็บ่สนกันน้องไฟสีแสงโยใส่นอ เริ่มหัว เอาดอก ลาบอกอาย เอาละต้องการชนะโตออกมาออกมา มัวเขาจะเต้นแล้วเขาก็สิบ่เมื่อยน้ำโม เมื่อของนี่ได้ใจยี่ดีเนี่ย ตอนอย่างเลยนะ แต่ตัวเบาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย กอดหมอนค่ะ กอดหมอนค่ะ กอดหมอนอายสุขใจลายย้อนอายสุดแรงมันเห็นหน้า ต้องหอยยิ้มให้ระรื่นบ่อยากเกินจะแม้มีความสุขหลายที่พ่อ อาจารย์ก็บอกว่าน้อยก่อนจะพอ ก็ยังแอบอายมีอ่อนอ่อนยังน้อยอยากเอาแทนใจชายเอ้ยชายอยากก็ได้ไม่อยากก็บอกอยากก็ได้ไม่อยากก็บอก ไปนะไอ้สิก็แล้วไอ้สิเป็นถ้า ได้นอนแต่แต่แต่ คนมาไอ้เรื่องเป็นแค่สิให้พอก่อนเสียน้องตลอดโอ้บ่โอเค ไอ้เอ้ย อยู่ในยาวมาดู พอสิพอ นั่นมันไปไม่รอ กันมาอายเจอใจที่ได้รอทุกวันเห็นน้อยบอกได้รอนั่งกอดกอดบอกได้รอนั่งกอดกอด ต่อเลยนะกำลังออก เดี๋ยวเขาต้องแข่งคิวใส่กันดูดูเลยล่ะ มันจะไปน้องกันได้ เราช่วยนะ ไอ้พอละไอ้ หา น้องตะแคงเด็กหอมหอมอันนี้อายมีแม่หัวลอนลอนเพียงตาลอนให้รู้ว่าโอเคเนาะไอ้เอ้ยไอ้ใจ อยากให้กระโดด โอ้ที่พอที่มาเขาบ่นอเดนอพันนา สุขใจพี่น้อง ทุกคืนนอน้องนอน้องก็ น้องนอน้องก็ น้องนอน้องก็ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณค่ะ เจ้าเนี่ย ไอ้น้องมาลำสิกูก็เตยลงเป็นอยู่ได้แต่มาสู้เตยว่าเป็นน้องกูฮะน่ะ ไปใส่เมีย เอาไปแดกเบียร์
ให้อาจารย์เราส่งให้แน่แม่
อันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไงปานี่งามปานี่ยังมีลูกสาวใหญ่อยู่ติใหญ่ก็นี่ก็มีอีกค่ะ ฮะ อันนี้บอกว่ากูสิใหญ่โพด อันนี้ของแท้และแน่นอนค่ะตระกูลทังโสค่ะหน้าตาสวยทุกคนหีเขียวทุกคนแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องแปลกใจเพราะมันเป็น
คันว่าหีเขี้ยวคือยังโสดอยู่แม่ คันว่าหีเขี้ยวคือว่าไหนมีผัวคือเจ้าอยู่
อากูกะสีเดลูกกูจังไม่สูแล้วกูกะป๋าทิมนะ น้ำแตกและแยกทางรักสนุกแต่ไม่รักผูกพันพันไหนมันดีกูก็ซี่แล้วก็เอาแล้วก็ทิ้งไป หาใหม่ ถือว่ากำไรในชีวิตเขาเรียกว่าประสบการณ์หีสูง ไม่ต้องไปศึกษาการสูงแนวสูงมาแล้วสูงกับมาลองมาล่ำน้ำกูคือเก่า บอลนักตีสู้เนี่ยเจ้าปริญญาปริญญาตีเนี่ยเห็นมาเนี่ย มันก็ยังมาตีดนตรีลำใส่หีคือเก่า แต่แล้วว่าต้องเรียนจบแม่มันสูงดอกเป็นเศร้าให้เศร้าหน้าดีแล้วคือกูนี่ล่ะ ว่าไร เงินก็มีใส่ด้วยก็รวย ไม่เสีย จบบ่อย่าถามนะ
คือถือทีมสั่นคันว่ารวยคือถือทีม
กระถือถิ่มเขาบอกคนนี้ไปสละ แสดงละครแสดงละครแสดงละครลูกละครลูกสัตว์ละครมันเป็นละครชีวิตเรื่องหนึ่งสั้นๆนะลูก คันจีบอกแน่กับผู้ชายคนแรกนี่นักดนตรีเรียนได้ให้สิเป๊ะเลยได้นี่ อะไรหน้าเล่าที่หลังเศร้าบ่ผู้ชายคนแรกบ่เคยบอก มือแรกนี่นะกูสิเมียนมึงเบิ่ง มึงเป็นคนแรกที่จะซี่ผู้เฒ่าแน่ๆเลยผู้ชายคนแรกนี่ แม่หัวโหลดบอกกูสิหยุมหัวจังไหนเนาะ มันไม่หอนบอกสิดึงผมมานี่ เอาใจสิแล้วพี่น้องต้องเข้าใจว่าวันนี้ที่มันยังก่อนให้ลูก ทีมงานอะไรทีมงานเรา ฮะ ฮะ เอียงก่อน เอียงก่อน สำรวยเสียงแคน มันก็เป็นแคน ใส่ หาใช่ได้ ฮะเอาคนละหลังเหรอแม่เป็นข้างหลังกูเป็นหมอลำแล้วแม่นั่งอยู่ที่หลังเนี่ย สำรวยเสียงแคนปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะนะเป็นนักดนตรีวาไรตี้ประจำอยู่ที่เขตนี้แต่ว่าวันนี้มาเจอกับสาวหมอลำผีบ้าที่อุบลราชธานีนะก็เป็นอย่างนี้หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์อย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะนะ แม่นมาอุไรวันนะจัดเลยจัดกับเพลง จัดลงอ่ะโชว์หน่อยสิ เพลงไหนฮะที่เขียนไว้คุณอุไรวันทังโสฮะ อาตามสคริปต์อ่ะคุณ อาตามสคริปต์เลยค่ะรู้สั่งเลยเนาะ